เป็นการตอบได้ว่าเออทำไมเสื้อผ้าบางชิ้นมันถึงแพงจริงๆอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายผมก็ยังไม่เข้าใจบางชิ้นอยู่ดีที่แบบว่าที่แบบ
<chuckles>
ไอ้นั่นน่ะไอ้เสื้อกล้ามนั่นน่ะนะ
เฮ้ย <chuckles> เสื้อกล้ามบางอันมันก็ เออ
ไม่ไอ้ตัวนั้นน่ะเขียวๆนั่นน่ะไอ้เขียวๆนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
แพงจริง อ๋อ เออๆ
อันนั้นคุณเข้าใจปะ
เข้าใจ ๆ
เข้าใจได้ยังไงวะไม่เข้าใจสักนิดเลย
<chuckles> เอาแต่เท่ <unintelligible>
เขาทำให้ไหมเขาทำให้ได้นะเอาไหมเดี๋ยวเขาทำให้เลยแบบว่าแต่เขาเดี๋ยวเขากรีดให้แล้วก็เขียนชื่อเขาตรงกลางอ่ะเจเฟอร์รารี่ให้สกรีนสีดำเอาไปใส่ไปเจพี่เดี๋ยวเขาทำเป็นสีม่วงให้เลย
โอ้โฮ อ๋อ แต่ว่าคุณต้อง อันนี้นะ คุณต้องมีชื่อเสียง แล้วคุณไปทำ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะอีกทีที่เอ็นเท่าไหร่นะ
จำไม่ได้ว่ะ
แสนไหม
น่าจะไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหมหมื่นใช่ไหม
10,000 กว่า เออมันน่า
อ๋อ
จำไม่ได้
งั้น
จำราคาไม่ได้
เดี๋ยวเขาขายตัด4,000เลย
ตัด 4,000 เหรอ
เออเดี๋ยวขายตัดขายเข้าแข่ง4,000เดี๋ยวเอาให้เลย
เออ แต่มีคนซื้อนะ มีคนซื้อ จะมีคนซื้อ